วันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็จะใช้หมูสันในนะคะ หรือว่า ภาษาฝรั่งก็จะเรียกว่า filet นะคะ
How can you?
ก็นี่นะคะข้าวของเรานะคะแฟนทางบ้านไม่สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำสันในตุ๋นเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะคล้ายๆขึ้นช่ายบ้านเรานะคะ แฟนทางบ้านแต่ของเขามันจะ นี่ค่ะจะใหญ่นะคะ เหมาะมากเลยนะคะเอามาทำเป็น พวกเมนูซุปเมนูตุ๋นหรือว่าต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็ต้องแกะแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยมันจะมีคราบดินนะคะ แฟนทางบ้านเราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ที่แกะแบบนี้มันก็ดีค่ะ เราจะได้ทำความสะอาดง่ายเอาเศษดินเศษอะไรออกได้นะคะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ ก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ พอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แฟนทางบ้านทีนี้เราจะมาทำการหั่นนะคะ นี่ค่ะ อีช่วงนี้ค่ะ มันไม่ค่อยใหญ่นะคะอีไม่สวยอย่างเงี้ยตัดทิ้งไปเลยนะคะ แฟนทางบ้านไม่ต้องเสียดายนะคะ มันเยอะค่ะ ต้นหนึ่งนี่ก็เยอะเลยนะคะ แต่มีประโยชน์มากเลยนะคะเชอรี่เนี่ยค่ะ มันเป็นอาหารถ้าเกิดเทียบก็ถ้าอาหารเป็นยาก็คือเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ นี่ค่ะหั่นแบบนี้ค่ะแฟนทางบ้าน แต่ถ้าอยากให้สุกเร็วแฟนทางบ้านจะแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่พออีช่วงที่หนาๆนี้เราก็ นั่นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มีดป้าเพชรซี่ก็คมเวอร์นะคะ เกร็งเลยนะคะหั่นทีเนี่ย พวกนี้มันเล็กนะคะ ก็อย่างนี้ได้ พอหนาหน่อยก็อย่างนี้ ก็หั่นจนหมดเลย ซุปวันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็จะใส่แครอทด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน แครอทของเราก็ปอกเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ก็หั่นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ พอเราหั่นแบบนี้แล้ว อันไหนที่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ แฟนทางบ้านจะหั่นเป็น4ชิ้นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็จะใช้หมูสันในนะคะ หรือว่า ภาษาฝรั่งก็จะเรียกว่า filet นะคะ สันในหมูนะคะ จะยาวแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นเขาก็จะยาวแบบนี้ ให้เราหั่นชิ้นขวางนะคะ นี่ค่ะ หั่นตัดขวางแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นหมู เนี่ยค่ะ มันจะยาว ถ้าหั่นอย่างเงี้ยมันจะแข็งนะคะ เห็นไหม เส้นมันเป็นอย่างนี้ เราต้องหั่นตัดขวางมันนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นก็นี่ค่ะประมาณนี้ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เป็นหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะเชลเลอรี่ที่เราหั่นไปแล้วนะคะ แครอทนะคะ เนื้อหมูสันในนะคะ หั่นชิ้นนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นโรสแมรี่ ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีนะคะ ให้ใช้รากผักชีแทนนะคะ แต่พอดีป้าเพชซี่มีก็เลยใช้โรสแมรี่ ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีก็ใช้รากผักชีแทนได้เลยนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมาเป็นน้ำมันพืชนะคะ เกลือนะคะ ซุปหมูก้อน พริกไทยดำบุบ หรือว่าพริกไทยขาวบุบก็ได้นะคะ กระเทียม ส่วนผสมหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำซุปด้วยแค่นั้นเอง หรือว่าน้ำสะอาดแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งหม้อนะคะ ต้องเป็นหม้อเลยนะคะ แฟนทางบ้าน หรือไม่ก็กระทะใหญ่ๆไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยโรสแมรี่หรือว่ารากผักชีนะคะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะแฟนทางบ้าน จากนั้นก็ตามด้วยนี่ค่ะ เนื้อหมูของเรา ผัดให้หมูเซ็ตตัวนะคะ โรยเกลือนิดนึงค่ะ พอหมูเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่ค่ะ แครอทค่ะ แล้วก็เชลเลอรี่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยดำบุบค่ะ ที่เราเอามาผัดนี่เพราะว่าเขาจะได้หอมๆ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำนะคะ ก็ซุปของก้อนค่ะ 1 หรือ 2 ก้อนก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เคี่ยวไปนะคะ จนกว่าแครอทแล้วก็เชอรี่ของเรานิ่มได้ที่นะคะ ก็จะประมาณ 30-45 นาทีนะคะ แต่ถ้าอยากให้นิ่มมากก็ 1 ชั่วโมงไปเลยนะคะ คือเคี่ยวไปเลยนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านชอบหวานๆก็เติมน้ำตาลได้นะคะ แต่ป้าเพชซี่จะชอบความหวานจากแครอทแล้วก็พวกผักพวกนี้มากกว่านะคะ ก็จะเคี่ยวไปนะคะ ประมาณ 45 นาทีมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็นี้นะคะแฟนทางบ้านประมาณ 45 หรือ 50 นาทีนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนถ้าแฟนทางบ้านอยากให้นิ่มกว่านี้นะคะ ก็เคี่ยวต่อไปนะคะ และส่วนรสชาตินะคะ ไม่นัวนะคะไม่นัวจืดไปก็ใส่เกลือเพิ่มนะคะ ใส่เกลือหรือว่าเพิ่มซุปก้อนก็ได้นะคะ ของป้าเพชซี่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าลุงคริสก็จะชอบประมาณนี้นะคะ เละไปก็ไม่ค่อยชอบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ซุปนะคะ สูตรหมูสันในนะคะ หั่นแบบไหนให้นิ่มนะคะ แล้วก็หรือว่าซุปเชอรี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินคู่กับข้าวสวยก็ได้ หรือว่าข้าวต้มก็ได้ หรือกินแต่เขาก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ลุงคริสจะกินกับขนมปัง ตอนนี้ขนมปังก็ย่างอยู่ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ กินไปด้วยกันค่ะ ก็หลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้มาตั้งแต่วันเกิดนะคะ ก็เป็นซี่ยุ่งค่ะ แฟนบ้านก็หลายท่านก็บอกว่าอุ้ยเป็นห่วงอะไรก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ ก็ช่วงนี้มันแบบทำหลายอย่างค่ะ มันก็เลยยุ่งค่ะแฟนทางบ้าน ชิมก่อน หมูนุ่มไหม
นุ่ม Really นุ่ม
วิธีหั่นนั่นแหละค่ะที่ป้าเพชซี่นันบอกไปนะ มันจะนุ่มมากค่ะ ขอเกลือหน่อยค่ะ
You want?
ถ้าเกิดไม่นัวนะคะ แฟนทางบ้านก็โรยเกลือเอานะสูตรนี้นะคะไม่แนะนำแบบเป็นซีอิ๊วขาวหรือว่าใส่ซอสหอยนางรมนะคะ อันนั้นมันจะเป็นคล้ายๆต้มจับฉ่ายไปนะคะ แต่ถ้าทำสไตล์แบบนี้นะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับจะคลีนมันก็ไม่กึ่งคลีนนะคะ เพราะมันมีซุปหมูก้อนเนาะ เพราะถ้าคลีนจริงๆ มันจะต้องมีแต่เกลือนะคะกับพริกไทย Look like the clean food ไง but I have soup, pork soup inside. <laughs> I need bread want to taste. ก็ข้าวก็มีนะคะ แต่ว่าอยากจะลองกับขนมปังปิ้งนะคะ
Go check the bread.
อือฮึเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะป้าเพชซี่จะพาไปดูข้าวของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเราเอาข้าวเรามาดำประมาณ 20 กว่าวันนะคะ มันยังพี่แดงบอกว่ามันยังไม่แข็งแรงเกินนะคะ เพราะว่ามันจริงๆมันต้อง 1 เดือนขึ้นไปนะคะ ยังไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่ มันก็โอ้นี่ค่ะ ขนมปังเนี่ยโอ้โห
Fresh out of the oven. But
ใช่ค่ะโอ้โหร้อนดีจัง
How can you don't have feel on your tongue anymore or what?
นะแต่หิวข้าวคือบอกจะกินได้ยังไงไม่ร้อนปากเหรอใช้ฟันกัดไงกรอบชอบกินแล้วร้อน
You not burn your tongue?
No, I use dentine เลย บอกว่าใช้ฟันอย่างเดียว
Uh-huh.
กรอบค่ะ
I burn my hand, but you eat it already.
อือฮึ
Okay.
มันมีหอยเชอรี่ค่ะ แฟนทางบ้าน มีหอยเชอรี่ มันมากัดต้นข้าว เราก็ต้องมา ภาษาอีสานก็เรียกเอามาสามเข่ากากระดันให้เขาไปหมด แต่มันประมาณมัดสองมัดเองอะไม่เยอะค่ะแฟนนะคะพี่แดงก็จับแล้วพี่แดงเอาไปลวกกินค่ะ บอกเอาไปลวกกินแกก็เก็บได้เมื่อเช้าก็มีคนมาเนี่ยนาเพื่อนแม่ของเพื่อนป้าเปซี่เนี่ยค่ะ ไม่ใช่นาไม่ใหญ่นะคะ ถัดไปอีกอ่ะแล้วก็มาขอเก็บได้ประมาณ10กว่าอันเองค่ะ10กว่า หอยเขาเรียกเป็นอะไรวะเนี่ย ปั่นหรือเปล่า
Unfriend. Oh,
Shell eat we rice.
The snails.
Snail.
Oh.
หอยอะ
What now?
พี่แดงก็ take for eat in the morning. Have mama my friends. She want to, but she have only 10 ตัวนี่เขาพี่แดง take yesterday a lot เนี่ย
Okay. อร่อยนะ
ส่วนผสมไม่เยอะเลยนะคะแฟนทางบ้าน แต่อร่อย ลองดูก่อน โอ้ยหมูนุ่มเนาะไม่กระด้างเลยอ่ะ ขนาดเคี่ยวตั้งนานนะคะ ปกติถ้าเคี่ยวอ่ะ จริงๆ ถ้าอยากให้มันนุ่มเนาะหมูเราจะเคี่ยวแบบ1 ชั่วโมงขึ้นไป1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเคี่ยวประมาณเนี้ย ถ้าหมูปกติมันจะแข็ง มันจะแข็งแข็งเนาะ แต่อันนี้นุ่ม นุ่มมากเลย ก็ไม่ได้มาหลายวันมีเรื่องเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง โอ้โห คุณคิดไม่ให้พูดนะคะ เรื่องทรัมป์ <laughs> เหลือเชื่อเนาะ รอดมาได้ไงอ่ะ Amazing.
That's amazing.
ทำไงอ่ะ Amazing ไงที่ไม่นั่น
Oh, you talk about
ทรัมป์
Donald Trump.
เหลือเชื่อ โชคดีมากๆเลยนะคะบางคนก็บอกว่าจัดฉากหรือเปล่า <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะคะ จัดฉากนะคะใครจะเอาหัวตัวเองมาจัดฉากแบบนี้นะคะ กับคนที่ <coughs> ไม่ใช่professional เรานึกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครแบบว่ายิงหนังสติ๊กอะคุณกล้าไหมล่ะ คุณกล้าให้เขายิงตรงหูคุณไหมล่ะ แต่คนเนี้ยยิงหนังสติ๊กแม่นมาก แบบว่าแม่นอะเป็นแชมเปี้ยนเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ให้เขายิงตรงเนี้ยเฉียดหูคุณคุณกล้าไหมคุณมั่นใจไหมว่ามันจะไม่เข้าเบ้าตาคุณ ใครที่บอกว่าจัดฉากนะคะมันเป็นไปไม่มีใคร เพราะว่าถ้าเขารวยแบบนั้นก็คงไม่เอาหัวเข้ามาเดิมพันแบบนั้นนะ เรานึกถึงแค่เราอะหนังสติ๊กอะ you know หนังสติ๊ก
No, chicken, no, yeah.
แล้ว people บอกว่า "Hey Chris,
Oh. Mm-hmm.
I very professional หนังสติ๊กนะ I win champion.
Yeah.
I can did you เนี่ยฉันสามารถยิงตรงหูเฉียดหูคุณได้ You trust ไหมว่ามันจะไม่
Well, I have a big ear, so maybe simple.
หืม
I have a big ear.
คุณมั่นใจไหมว่ามันจะหนังสติ๊กไอหินก้อนนั้นอ่ะ
Like
มันจะไม่เข้าเบ้าตาคุณและทำให้ตาคุณแตกอะ
Mm.
You can ไหม
I don't think so.
เห็นไหมคะลุงคริสก็ไม่กล้า ไม่มีใครกล้า อันนี้ไม่ใช่ลูกปืนนะคะ อันนี้เป็นแค่หนังสติ๊กนะคะตอนนี้ค่ะ ก็มันเป็นข่าวที่เขาโอ้โหเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่Talk of the Town แต่ตอนนี้ก็ เราก็ไม่ได้มานั่งคุยด้วยนะคะอันนี้ก็เลยต้องสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า Talk of the Town กันมากเลยเขาโชคดี ถ้าภาษาอีสานก็คนไทยเราก็เขายังไม่ถึงคาดเขาอือฮึอร่อยเหรอคือ
Mm-hmm. Good bread.
อืม
Mm.
แล้วมัน match เนาะมันเข้ากันนะ คะ
Oh, yeah.
เปลี่ยนจากข้าวมาแบบนี้ค่ะเข้ากันมากอะอืม มันมีคุณป้าคนหนึ่งอะค่ะ เมื่อเช้าอ่ะเอาเห็ดมาขาย แต่แกแบบ มันแก่มาก มันเหมือนฟอสซิลเลยค่ะ มันแก่แล้วเป็นเห็ดถ่านอะดำอะป้าเพชซี่ก็ไม่อยากได้เลยนะคะ เพราะว่าซื้อมาก็มันแก่อะมันแก่มันเหมือนแบบรุ่นแบบ อือหือแต่แกบอกช่วยหน่อย เพราะแกอยากช้าง แกบอกจะไปหาช้าง She มา sell mushroom. She บอกว่า she ให้
Old mushroom.
I help her for buy mushroom.
Mhm.
เขาบอกว่าทั้งหมดนั้นอ่ะ60 บาท ให้มันพอ for ช้าง ป้าไปซื้ออะไรช้างไปซื้ออะไรช้าง แต่มือเขาสั่นอย่างนี้นะสั่นเหมือนเขาติดเหมือนเขาลิซึมนะคะป้าเพชซี่ก็เลยช่วยซื้อให้แกไป100ไปดูเห็ดเขานะคะ คือตอนแรกอะเราปฏิเสธคือตอนแรกอะเขาก็มาเรียกหาแม่ป้าเพชซี่แม่ป้าเพชซี่ก็ไม่อยู่นะคะเขาไป
Mm.
อือฮึ เขาไปอืมก็
You buy?
buy แต่ help her เพราะว่า her look แบบ
Mm.
hand her shake อย่างเงี้ย ช่วยหน่อยแบบแกไม่ยอมไม่เอาไม่เอา แกจะไม่take back แกบอกแก need เงินแกหิวมาก แกหิวช้างมากแกบอกไปดูเห็ดแกนะคะ60 บาทจิ จริงๆนะถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เอาหรอกค่ะ แต่อันนี้แบบป้าเพชซี่เห็นแล้วก็สงสารเขาก็เลยช่วยแกซื้อ
Mm.
แล้วก็ไปดูเห็ดแล้วป้าเพชซี่ก็จะถามว่า พี่แดงเขาจะทำอะไรก็สรุปพี่แดงเขาก็ไม่ทำนะคะเพราะมันแก่ เขาก็เลยต้ม
Mm.
แต่ไม่ได้ต้มเป็นซุปนะคะ ต้มแบบลวก แล้วให้นาเตี้ยเอาไป ทำใส่ยะนางคือที่ทีมงานที่นี่เขาไม่กินกันนะคะแล้วเห็ดมันเบื่อ มันเป็นพิษกันเยอะคนเสียเยอะอย่างเงี้ยค่ะลองไปดูนะคะเห็ดไปดูสภาพเห็ดค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนค่ะ เมื่อกี้ค่ะ คุณป้าหรือคุณยายในหมู่บ้านค่ะ เอาเห็ดแก่ค่ะ เป็นเห็ดถ่านแก่ค่ะ มาขายให้เราคือแก่มากค่ะ มันกินไม่ได้แล้วแหละ แต่ก็จะ อาจจะเอามานึ่งค่ะ แก ยกมือไหว้ว่าให้เราช่วยซื้อเพราะว่าแกอยากได้เงินไปซื้อ แอลกอฮอล์ค่ะ แกสั่น แล้วแกโอ้โหบอกป้าแท็กซี่บอกอุ้ยมันแก่ มันแก่มันไม่ไหวอ่ะ ไม่รู้จะซื้อไงก็บอกโอ๊ยไม่ได้ต้องซื้อช่วยซื้อหน่อยดูค่ะ จนแบบว่าเห็ดจนอย่างเงี้ย เนี่ยแกบอกแกขาย60 บาทให้มันพอกับเครื่องดื่มแก เนี่ยค่ะเช้าเลยนะคะเนี่ย แกมาเรียกค่ะ ป้าเพซซี่ก็แกบอก60 บาท แกเนี่ยมันแก่มากค่ะแฟนทางบ้านไม่ใช่แก่ธรรมดา อันนี้รุ่นแบบ ไม่ใช่รุ่นคุณปู่รุ่นคุณย่านะคะ อันนี้รุ่นตั้งแต่สร้างโลกเลย <laughs> ดู นี่ค่ะ เห็ดตั้งแต่รุ่นสร้างโลกเลยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบนะคะ มัน คือมันโอ้โหปาด มันจะไปทางเน่าแล้วนะคะ แต่ก็ช่วยแกแกแบบแกไม่ไหวเนี่ยมือแม่สั่นเลย ช่วยแม่หน่อย มือสั่นเลย ต้องไปซื้อกินบอกอุ้ยกินแต่เช้าอย่างนี้เลยเหรอบอกเขาแกติด มือแกสั่นอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนแบบว่าลิซึมนะคะแอลกอฮอล์ลิซึมอ่ะ ป้าก็เลยถ้าจะไม่ซื้อนั่นแกก็ไม่ยอมค่ะ เนี่ยก็เลย เดี๋ยวเอามายังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องถามพี่แดงค่ะ มันแก่ขนาดนี้มันทำอะไรได้วะน่ะ มันไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่มันเหมือนแบบ เขาสตาร์ฟไว้หรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนกับคล้ายๆกับอะไรอะ ก็อดฟิล <laughs> อะไรนะ ที่แบบว่า <laughs> เป็นเหมือนสตาร์ฟไว้อะค่ะ โอ้โหเห็ดแต่ก็ป้าเพซซี่ก็เลยให้แกไป100ค่ะ จริงๆแกขายแค่60แล้วค่ะ ก็คือดูแก แบบว่า ไม่งั้นแกลงแดงแน่เลย โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะ มันกินไม่ได้หรอกค่ะป้าเพชซี่ว่า คงไปทำปุ๋ยหรือเปล่า เดี๋ยวให้พี่แดงมาก่อนค่ะ แล้วจะนั่นถามพี่แดงค่ะ พอดียายม่องไปเที่ยวค่ะ แกก็มาเรียกยายม่องนั่นแหละค่ะโซดาก็เห่าแกค่ะ ป้าเพชซี่ก็เลยลงมาดูแก่มากเลยอะดูค่ะ มันไม่ใช่เห็ดเลยนะ มันเป็นเหมือนพวกซากกอฟฟิลอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็ดูก่อนนะคะ ว่าจะกินได้ไหมลองถามกลุ่มงานเราก่อนค่ะ ทีมงานเรา ไม่รู้รุ่นอะไรของแกนะเนี่ย ก็ตอนนี้นะคะ สรุปพี่แดงเขาก็จะแกงนะคะ พี่แดงเขาก็จะแกงกินเองนะคะ มันแก่ก็จริงค่ะ แต่ว่าสองสาวของป้าเพชซี่อะค่ะ ที่อยู่บนบ้านก็บอกโอ้เขาไม่กินนะคะ แต่เนี่ยค่ะสองสาวค่ะ พี่แดงกับน้าเตี้ยเนี่ยค่ะ บอกว่า love เลยนะคะ <laughs> love เลย ค่ะนั่นแหละค่ะ เห็ดเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็สรุปก็ตอนแรกอ่ะ พี่แดงเขาว่าจะต้ม <laughs> แต่ทีนี้เขามาล้างแล้วมันแบบว่ามันเหมือนแบบ มันดอกมันนะคะมันออกไปกับน้ำเขาก็เลยตุ๋นแล้วทีนี้น้าเตี้ยเขาก็เลยเอ้ยเขาชอบกิน แกก็เลยจะไปทำกินกับสามีแกนะคะ แล้วก็โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ข้าวของเราเราก็เริ่มตั้งต้นแล้วค่ะแฟนทางบ้านจากตอนแรกเราก็เครียดมากเดี๋ยวปีหน้าเราจะทำตั้งแต่แห้งนาขวัญแรกนาขวัญเลยนะคะ ก็จะหวานกล้า แต่นี่ดีละนะคะ เราเคลียร์เราอะไรเรียบร้อยแล้วข้าวเราก็เริ่มดีขึ้นเริ่มตั้งต้นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวตอนนี้ณจุดนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ bye อ๋ออย่าลืมนะคะ โปรครบรอบ1ปีนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าหมดถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็คือถึงวันที่ 31 กรกฎานะคะ พอวันที่ 1 สิงหาคมไปแล้วนี่ก็คือหมดแล้วนะคะ หมดถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ แฟนทางบ้านเพราะว่าซื้อ 4 กล่อง แถม 1 กล่องเป็น 5 กล่องนะคะ ส่งฟรีนะคะ 999 บาทจากราคา 1,300 บาทนะคะ แฟนทางบ้านคุ้มค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ bye
Thank you for watching. Order today, drink tomorrow.
อ๋อไม่ ต้องเซ็นด้วย today <laughs> เดี๋ยวไปดูข้าวกันค่ะ ก็นี่นะคะข้าวของเรานะคะแฟนทางบ้านไม่รู้ว่าแสงอาทิตย์จะส่องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจ้าดีมากเลยนะคะ แสงอาทิตย์ คือไต้ฝุ่นออกไปได้วันสองวันแล้วล่ะค่ะ น้ำก็เลยอุ๊ยโชคดีมากค่ะทำให้ต้นข้าวของเราได้เซ็ตตัวค่ะแฟนทางบ้าน เริ่มใบเริ่มเขียวแล้วเห็นไหมคะนู่นค่ะไกลๆนู่นก็ใบเริ่มเขียวแล้วค่ะแฟนทางบ้านนี่นะคะพาไปซี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็นี่ค่ะ ตั้งต้นแล้วค่ะ ตั้งต้นละเซตตัวตั้งต้นแล้วค่ะใบถ้าใบเริ่มเขียวนี่คือรอดแล้วนะคะ คือโอเคเลยนะคะ เห็นแล้วก็ปลื้มค่ะ เห็นแบบนี้เห็นต้นข้าวใบเขียวๆแบบนี้มันปลื้มจริงนะคะ แฟนทางบ้าน หัวอกชาวไร่ชาวนาค่ะ ถ้าใบเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเศร้านะคะแต่อย่างนี้ก็ดูโอเคค่ะ เดี๋ยววันหลังป้าเพชซี่ก็จะเฟรมให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงบ่อน้ำเราด้วยนะคะ บ่อเลี้ยงปลาเราด้วยค่ะ วันนี้ก็มาแบบหอมปากหอมคอนะคะหอมปากหอมคอก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย